When your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems like it's wrong, sing along.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMay Star วันนี้นะคะ เมย์ขอพักคลิปเต้นกับคลิปร้องเพลงไว้ก่อนนะคะ วันนี้เมย์จะมาทำความดีช่วยเหลือคนที่กำลังประสบกับพิษโควิด -19 ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ พิษโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะแพร่กระจายอย่างรุนแรงค่ะ อะไรที่เราสามารถช่วยกันได้แล้วก็ควรทำนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนใดที่มีจิตศรัทธา สามารถร่วมบริจาคกับเมย์แล้วติดต่อมาได้เลยนะคะ เมย์จะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้กับคนที่เขากำลังเผชิญกับวิกฤตค่ะ เราจะได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกัน ในวันนี้นะคะ เมย์ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี ท่านได้บริจาคสิ่งของในการป้องกันมาให้กับเมย์ค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้ากากอนามัย มีเจลแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็มีสเปรย์ล้างมือค่ะ เมย์จะนำของบริจาคนะคะ ไปให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณในวันพรุ่งนี้ค่ะ น้องๆ จะได้นำของไปใช้ในครอบครัวในช่วงที่โรงเรียนปิดค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปจัดเตรียมจัดแจงข้าวของกันก่อนเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลย ค่ะ ซึ่งเมย์ก็ได้ไปเตรียมตัวในการที่จะจัดของแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
When the nights get colder and the rhythm's got you falling behind, just dream about that moment when you look yourself right in the eye. And you say, I wanna dance, the music's got me going and
ค่ะ ตอนนี้เมย์ทำไปได้ประมาณ10กว่ากล่องแล้วนะคะ เมย์ขอตัวไปทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
I can't stop how we move. Yeah, let's break the glass and live just like we're golden and rolling like we're dancing fool.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เมย์จะนำแมสแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันทั้งหลายเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับน้องๆค่ะ เราก็อยู่กับทางคณะคุณครูของโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมย์
ค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง MoMay Star ก็ได้เอาของมาบริจาคให้กับโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงมือคุณครูแล้วคุณครูมีอะไรพูดกับกล้องไหมคะ
อ๋อตอนนี้ได้รับของจากทางบริษัทแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาบริจาคนะคะให้กับคุณครูแล้วก็เด็กๆที่ด้อยโอกาสทางนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะงั้นก็ขอบคุณค่ะคุณคร
ค่ะขอูบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้รับการส่งมอบให้คณะคุณครูโรงเรียนบ้านเขาแล้วนะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มแจกของกันเลยค่ะ ไปเลย
We don't need to worry, 'cause where we're going, know how to run it. I don't need to talk.
The talk, just walk the walk tonight. 'Cause we don't need permission to dance. There's always something that's standing in the way, but if you don't let it praise you, you know just
สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเมย์นะคะ งั้นวันนี้เมย์ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอไปแจกของให้เสร็จก่อนนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ